แต่ก่อนหนูขายอยู่สถานีรถไฟสิบสี่ปีนะคะหมายถึงถ้าอยู่ในอยุธยาน่ะยี่สิบปีแล้วนะย้ายมาอยู่นี่หกปีแล้วค่ะ ส่วนมากหนูได้ลูกค้าประจำหมดเลยค่ะที่นี่ขาจรหนูแทบจะไม่ค่อยเจอเพราะว่ามันอยู่ลึกนะคะ
โอ้มาไกลเลยบอกเลยมาจากมาจากบางบัวทองครับ มากินถึงนี่เลย
อันนี้ก็ป้ายตั้งแต่รุ่นคุณย่าแล้วค่ะนครสวรรค์ วันหนึ่งสิบสองขาแต่ก่อนเยอะกว่านี้นะคะมีสาขาอยู่สินทิวานะคะ อันนั้นขายวันละสามสิบโลนะคะ
อร่อยที่สุด
แต่ก่อนหนูขายอยู่สถานีรถไฟสิบสี่ปีนะคะแต่ว่าหนูช่วงนั้นหนูโดนไล่ที่พอดีหนูก็เลยย้ายมาอยู่นี่หกปีแล้วค่ะหมายถึงถ้าอยู่ในอยุธยาน่ะยี่สิบปีแล้วนะ เนื้อหนังใส่ไส้ไหมคะหนูขายจานสี่สิบบาทนะคะแพงกว่านี้มันยากอ่ะเพราะเราอยู่แบบ เขตนอกๆนะคะพี่ แถวนี้มีสิบล้อชาวนาค่ะส่วนมากหนูได้ลูกค้าประจำหมดเลยค่ะที่นี่ขาจรหนูแทบจะไม่ค่อยเจอเพราะว่ามันอยู่ลึกนะคะใช่ยกเว้นเนี่ยจะมีลูกค้าแนะนำกันให้นะคะที่นี่เจอแต่คนทำงานนะคะ อันนี้ก็ป้ายตั้งแต่รุ่นคุณย่าแล้วค่ะ
แล้วลาดยาวคำว่าลาดยาวมาจากไหน
นครสวรรค์ ตอนนี้มีแค่ก๋วยจั๊บกับขาหมูนะคะตั้งแต่เด็กนักเรียนปิดอ่ะหนูเลยไม่ได้ขายข้าวมันไก่โควิดมาเนี่ยหยุดหมดเลยทุกตัว วันหนึ่งสิบสองขา ต่อวัน
อยู่ตรงนี้นะ
ใช่วันแต่ก่อนเยอะกว่านี้นะคะแต่ก่อนจะเยอะกว่านี้นี่หนูเปลี่ยนเป็นหม้อเล็กมันจะมีหม้อใหญ่ตั้งแต่รุ่นคุณป้า ได้เน้นหนังนะคะอ่าเน้นหนังเลย นี่มันต้องใช้น้ำมะพร้าวอะไรช่วยนะคะเนี่ย
สูตรน้ำใส่มะพร้าวด้วยเหรอเนี่ย
น้ำมะพร้าวใบเตย
โอ้มาไกลเลยบอกเลยมาจากมาจากบางบัวทองครับ มากินถึงนี่เลย อร่อย
ตรงเนี้ยหนูจะได้ชาวนาน่ะเวลามาทีสิบกล่องยี่สิบกล่องนะเวลาเกี่ยวข้าวส่วนสิบล้อเนี่ยปกติเท่าอะแรงๆนี่วิ่งดีค่ะ อ่าจะได้ตลอดแล้วก็จะมีพวกสถานีตำรวจโทรสั่งแล้วก็ โรงงานไข่เค็มทีละสิบยี่สิบกล่องมีลูกค้าเก่าตั้งแต่รุ่นคุณ ป้าแล้วค่ะรุ่นคุณป้าแล้วเขาก็นั่นให้อ่า มีสาขาอยู่สินทิวานะคะ ให้น้องสาวกับหลานขาย อยู่ในหมู่บ้านสินทิวาเลยค่ะพี่ อันนั้นขายวันละสามสิบโลนะคะ ตรงนี้เหรอคะ แยกวรเชษฐ์นะคะ ก่อนเข้าบางบาล เลี้ยวซ้ายก็เข้าบางบาล เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุด หกโมงเช้าถึงบ่ายสาม